นี่ครับหลังจากเมื่อวานเราขึ้นไปหนึ่งไม้ กลับเข้ามาบ้านกินข้าวเที่ยงก็เลยเอาขึ้นตากแดดครับผม นอนขันสบายใจครับผมเพชรบังไฟผม อืม นอนขันสบายใจเฉิมแล้ว ถือว่าดีครับผม ไประดับอีกระดับหนึ่ง วันนี้ก็ที่ไล่เลยแหละพี่น้อง ไล่ฝึกเลยแหละ เอาพี่น้อง เรียกนกปลาลงมาหาเลยครับพี่น้อง เอาขึ้นตากแดดมาหันนกปลามาเลย สายกวน มันลงของลงของอยู่เอาเด้ เอาพี่น้องผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้มาอัปเดตอาการหลังจาก เอาขึ้นฝึกไม้แรกมือวานครับ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ